ช่วงช็อปธุรกิจ สนับสนุนโดยอโรมากรุ๊ป
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกครั้งในสัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราได้นำเสนอในเรื่องของการชงกาแฟกับธุรกิจกาแฟชงอย่างไรให้ประทับใจชงอย่างไรให้ประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับแต่ว่าการที่จะชงให้รสชาติดีได้นั้นแล้วก็ประทับใจนั้นสำคัญอยู่ที่อุปกรณ์แล้วก็เครื่องชงนั่นเองครับสิ่งเหล่านี้จะมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนแล้วก็จะมีความสำคัญเพียงใดเราจะมาพูดคุยกันในวันนี้กับแขกรับเชิญของเรานะครับนั่งอยู่กับเราที่นี่แล้วนะครับอาจารย์พรพัฒน์นะครับปัญญาเจริญสุขนะครับผู้ช่วยผู้จัดการนะครับฝ่ายฝึกอบรมนะครับจากบริษัทอโรมากรุ๊ปนะครับแล้วก็เป็นวิทยากรนะครับในการฝึกอบรมในการสอนการทำกาแฟพิเศษด้วยจากสถาบันพัฒนาธุรกิจกาแฟของอโรมากรุ๊ปนั่งอยู่กับเราที่นี่แล้วนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตที่สั้นๆแล้วกันว่าอาจารย์พัฒน์แล้วกันนะฮะ
โอเคดีค่ะ
ถามเพิ่มเติมกันนิดนึงก่อนนะฮะว่าเครื่องชงกาแฟเนี่ยมันมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนในธุรกิจกาแฟเพราะว่าบางคนคิดว่าเอ๊ะแค่เอากาแฟไปใส่ขวดโหลตักน้ำร้อนชงน้ำร้อน
อาค่ะ
ชงนิดนึงใส่เสร็จแล้ว1แก้วแล้วเครื่องชงกาแฟเนี่ยสำคัญยังไงครับ
ค่ะ แน่นอนถ้ามองพูดถึงธุรกิจนะคะธุรกิจก็คือต้องมีอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นเครื่องชงเครื่องบดหรือเครื่องปั่น
ครับ อา ครับ
นะคะแล้วก็อุปกรณ์พื้นฐานจำเป็น
ครับ
นะคะที่ได้ดูไปแล้วเมื่ออาทิตย์ที่สัปดาห์ที่แล้ว
ครับ
นะคะเห็นได้ว่าเราเองนั้นเนี่ยตัวเครื่องชงอย่างแรกก่อนเลย
อืม
ก็ต้องซื้อกับบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือ
อ๋อ1ละ
ใช่ค่ะมีมาตรฐานในเรื่องของการ
ครับ
service
ครับ
หลังการขายที่ดี
ครับ
นะคะ ซึ่งทางอโรมาเองนั้นนะคะก็ได้นำเข้านะคะในส่วนของเครื่องชง
อ๋อครับ
เครื่องบดหรือเครื่องปั่นจากประเทศชั้นนำทางแถบยุโรปนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของยี่ห้อเฟม่านะคะหรือเวก้าที่มาจากประเทศอิตาลี
อื ม ครับ อ๋อ ครับ
นะคะรวมไปถึงตัว Expo Bar ที่มาจากประเทศสเปน
อืม ครับ
นะคะอันนี้ก็เห็นได้ว่าเราเองนั้นเราเป็นผู้ประกอบการ
ครับ
ซึ่งผู้ประกอบการรายใหญ่
ครับ
ของประเทศด้วยนะคะแล้วก็เรามีในส่วนที่เป็นความการันตีค่ะศูนย์ซ่อมนะคะ
ครับ อืม อ๋อมีศูนย์ซ่อมให้ด้วย
อยู่ ใช่ค่ะซึ่งเราก็มีหน่วยที่เป็นหน่วยช่างนะคะแล้วก็ได้ให้บริการอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยไม่ว่าทาง
อืม
แถบทางภาคเหนือภาคใต้
อ๋อ
นะคะหรือทางอีสานเอง
โอ้โฮเรียกว่าเซอร์วิสกันหมดเลย
เราก็มีใช่ค่ะ เรา service แล้วถึงกันหมดเพราะว่าตรงนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปค่ะว่าหลายคนมีความมั่นใจแล้วกัน
แล้ว ครับ ครับ
มั่นใจว่าซื้อเครื่องไปแล้วมีปัญหาอย่างไร
อา
นะคะตอนนี้เราก็มีหน่วย service ที่เข้าไปคอย service ได้ตลอดเวลา
บริการหลังการขายด้วย
ถูกต้องค่ะ
ทีนี้เอาล่ะมาถึงคำถามสำคัญนะอาจารย์ครับเครื่องชงกาแฟโอ้โฮต้องบอกว่ามีเยอะแยะมากมายหลากหลายนะครับคุณผู้ชมอาจจะเคยเห็นแล้วก็ละลานตาไปหมดคนที่ไม่เคยทำธุรกิจกาแฟเลยเนี่ยเลือกไม่ถูก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องถามก่อนว่าเครื่องชงกาแฟเนี่ยมันมีแบบไหนกันบ้างครับมีกี่ประเภทแล้วเราเนี่ยควรจะเลือกแบบไหนในการใช้งานครับ
ในรูปแบบธุรกิจทั่วๆไปเนี่ยในส่วนที่การเลือกเครื่องชงให้เหมาะสมกับรูปแบบธุรกิจมันก็จะมีโดยกว้างๆนะคะอยู่ที่อย่างแรกก่อนเลยเงินลงทุน
อืม ครับ ครับ
นะคะมีเงินลงทุนเท่าไหร่
อา
แล้วก็เป้าหมายนะคะเป้าหมายของกลุ่มคนที่จะไปขาย
ครับ
รวมไปถึงรูปแบบร้านคุณด้วยอย่างเช่นว่าถ้าคุณตี้เห็น
อ๋อ อา
ร้านที่เป็น shop มีที่นั่งประมาณ10กว่าคนขึ้นสมมุตินะคะแบบนั้นซึ่งอาจจะต้องเลือกเครื่องชงที่มีลักษณะที่เป็น2หัวกรุ๊ป3หัวกรุ๊ปเพื่อให้ความมั่นใจกับลูกค้าที่เขาใช้บริการ
ครับ ครับ อืม อื ม ครับ
นะคะกลุ่มกลางๆลงมาหน่อย
ครับ
นะคะกลางๆอาจจะเป็นลักษณะอยู่ใน เป็น corner หนึ่งตามห้างสรรพสินค้าก็ได้
ครับ
นะคะอันนั้นก็จะเป็นเครื่องรุ่นขนาดกลางๆ
อ๋อ
แล้วก็ถ้ารุ่นขนาดเล็กเลย
ครับ
ก็จะเป็นแบบพวก kiosk
ครับ
kiosk ก็คือลักษณะที่มีพื้นที่ไม่มากมายนะคะ 2คูณ2ตารางเมตรหน้าร้านคุณเองสมมติว่าคุณเปิดอาจจะเปิดเป็นร้านดอกไม้อยู่แล้ว
อืม ครับ ครับ ครับ
นะคะก็มีพื้นที่ไม่มาก
ครับ
ก็ตั้งไว้หน้าร้านได้เลย
อ๋อครับ
ซึ่งของเราเองเราก็เป็นรูปแบบของชาวดอย
ครับ
ที่เห็นชัดเจนนะคะแบบนี้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้อย่างที่พัดบอกว่า
ครับ อืม
100% เพราะบางทีแล้วเนี่ยรูปแบบที่เป็นลักษณะแบบ
อืม
kiosk เล็กๆ
ครับ
แต่อยู่ในกลุ่มที่มีผู้บริโภคใช้บริการเยอะมาก
คือกำลังจะหมายความว่าอย่าไปมองแค่ว่าคุณธุรกิจขนาดเล็ก
นะคะ ใช่
แล้วยอดซื้อมันจะต่ำไม่ใช่
ถูกต้องค่ะใช่ค่ะ
อาจจะมีบางคนที่ซื้อแล้วก็เป็นแก้วแบบ take home กลับบ้านได้
ใช่ใช่ค่ะ
ตรงนั้นก็จะเป็นยอดเข้ามาอีก
ก็เหมือนที่บอกไปว่าค่ะว่าถ้าสมมติว่าคุณไปเปิดอยู่แถวบริเวณแถวสีลม
อาโอ้โฮคนเยอะมากครับยังไงครับ
ย่านธุรกิจเลยใช่ค่ะเท่ากับว่าตรงส่วนนั้นเนี่ยถ้าเราลงเครื่องที่เป็นเรื่องรุ่นใหญ่
ครับ
ทำให้เป็นไงคะการชงได้อย่างต่อเนื่อง
อ๋อ
ประสิทธิภาพของเครื่องชงนะคะประสิทธิภาพของรสชาติที่ออกมานั้นจากเครื่องชงที่มีประสิทธิภาพที่ดี
ครับ ครับ ครับ
ก็จะทำให้รสชาติกาแฟนั้น
อื
นิ่ง
ม
อุณหภูมิความร้อนนะคะในเรื่องมาตรฐานก็จะนิ่งตลอดเวลาทำให้เรารองรับลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการได้อย่างต่อเนื่อง
ครับ อ๋อ ครับโอ้โฮ
นะคะก็ทำให้ไม่สะดุดต่อการขายด้วย
ครับ ถ้าจะให้เห็นภาพคุณผู้ชมครับทางที่ดีล่าสุดตอนนี้ทางอโรมากรุ๊ปเตรียมเครื่องชงให้เราได้เห็นกันเรียบร้อยแล้วนะครับว่าแต่ละประเภทของเครื่องชงกาแฟนั้นจะมีอย่างไรกันบ้างแล้วก็แต่ละประเภทนั้นจะมีคุณสมบัติดีแล้วก็เด่นแล้วก็แตกต่างกันอย่างไรไปชมกันเลยครับ คุณผู้ชมครับได้รู้จักอุปกรณ์ในการทำกาแฟไปในเบื้องต้นกันแล้วนะครับแต่ว่าขั้นตอนแรกที่สำคัญเลยนั่นก็คือเรื่องของเครื่องบดกาแฟนั่นเองครับเครื่องบดกาแฟนั้นจะมีความสำคัญอย่างไรต้องเรียนถามอาจารย์พรพัฒน์ก่อนเลยครับ
เครื่องบดของเราก็มีอยู่หลายรุ่นหลายขนาดเหมือนกันนะคะอย่างที่เห็นนะคะอันนี้เป็นเครื่องแบบรุ่นใหญ่ขึ้นมาอีก
ครับ
นะคะนี่ขนาดกลางนะคะก็เห็นได้ว่าอยู่ที่เงินลงทุนเหมือนเช่นเดียวกัน
อืม ครับ
นะคะแล้วก็ในประสิทธิภาพเนี่ยนะคะเครื่องบดรุ่นใหญ่ก็สามารถที่จะบดได้อย่างต่อเนื่อง
ครับ
ได้มากขึ้น
อ๋อนี่คือความสำคัญของเครื่องบดกาแฟ
นะคะ ใช่ค่ะใช่ค่ะก็สามารถจะไปจับคู่ได้กับเครื่องชงรุ่นใหญ่
นะครับอะ อื
นะคะ
มนั่นเองนะครับครับ
ค่ะ เป็นเครื่องชง Espo Bar
Espo Bar
ใช่ค่ะรุ่น
ครับ
Office Control
ครับ
นะคะเห็นได้ว่าเป็นเครื่องกระทัดรัดนะคะแต่เครื่องกระทัดรัดตัวนี้
อ๋อ ครับ
นะคะก็สามารถชงกาแฟได้อย่างมีคุณภาพ
อืมครับ
ได้ Perfect Espresso Shot เหมือนกันมีแรงดันที่เหมาะสม
ครับ ครับ อ๋อ
นะคะตามมาตรฐานเลย
แต่ดูสีสันแล้วแปลกตานะคุณผู้ชมครับจริงๆแล้วสีขาวหรือเปล่าครับอาจารย์
ไม่ใช่ค่ะอันนี้เราเป็นตัวอย่าง
เป็นตัวอย่างเดี๋ยวลองดึงด้านนี้นิดหนึ่งแล้วกันให้คุณผู้ชมจะได้เห็นชัดๆนะครับ
เราเป็นสติกเกอร์ค่ะ ใช่ เป็นสติกเกอร์นะคะเนี่ยค่ะเป็นสติกเกอร์
ครับ อ๋อนี่คือลอกออกมา
แล้วออกได้ค่ะอันนี้เป็นเครื่องที่ เหมือนที่บอกเราโชว์ลักษณะที่อยู่ใน
ฮะ ดึงออกมาอีกนิดหนึ่งนะฮะจะได้เห็นชัดๆอันนี้เป็นวัสดุอะไรฮะอาจารย์
ได้เลยได้เลยเนี่ยค่ะ สแตนเลสค่ะ
สเตนเลสโอ้โฮ
อย่างดี
อย่างดีเลย
ใช่ค่ะ
นะฮะคุณผู้ชมอย่าเพิ่งตกใจคิดว่าสีลอกไม่ใช่เขา
ใช่แล้ว
protect เอาไว้ป้องกันเอาไว้นะฮะนี่คือการดูแลคุณภาพของเครื่องนะฮะตั้งแต่ก่อนการจำหน่ายด้วยของทางอโรมากรุ๊ปเพราะฉะนั้นมั่นใจได้นะคุณผู้ชมฮะแต่ว่าไม่ได้มีเพียงแค่เครื่องเล็กเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปชมเครื่องที่ใหญ่กว่ากันต่อเลยครับ
ก็เราพูดถึงในแง่ของการดูภาพภายนอก
อาครับ
นะคะอันนี้เราเรียกว่า1หัวชง
อ๋อนี่1หัวชงก่อนนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ลักษณะเป็น2หัวชง
ครับ
อันนี้ก็2หัวชงเหมือนกัน
ครับ
นะคะแต่เห็นได้ว่า2หัวชงที่เทียบกันเนี่ยอันนี้ลักษณะของเครื่องเขาจะใหญ่กว่า นะคะนั่นขึ้นอยู่กับขนาดความจุของน้ำ
อ๋อครับ ครับ
ที่เขาเรียกตัว boiler
ครับ
นะคะในก็ความจุของการต้มน้ำร้อน
อ๋ออย่างตัวนี้เนี่ยคุณสมบัติเด่นๆนี่คือยังไงบ้างครับ
อันนี้แน่นอนค่ะก็เห็นได้ว่าตัวถังเป็นสแตนเลส
ครับ
อย่างแรกพัดดูนี่การันตีเลยค่ะ Espresso Italiano
อ๋อหมายถึง
เป็นการการันตี
ครับ
นะคะในแง่ของการทั้งได้เขาเรียก
ครับ
approve
อืมมีการตรวจสอบมาแล้ว
ใช่ตรวจสอบอย่างดีแต่ไม่ได้หมายความว่าเครื่องที่ไม่มีจะไม่มีมาตรฐานนะคะอันนี้คือในส่วนที่เราเห็นได้ว่าเราก็นำเข้านะคะในส่วนที่เป็นลักษณะที่เป็น
ครับ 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 อ๋อ ครับ
มาตรฐานมาในเครื่องที่ยอมรับสำหรับสากลทั่วโลกไป
อื ม ทีนี้คุณผู้ชมที่อยากจะเป็นเจ้าของเครื่องชงกาแฟซึ่งขึ้นอยู่กับขนาดไซส์ของขนาดร้านเองก็ดีอย่างที่คุณพรพัฒน์หรือว่าอาจารย์พัฒน์เนี่ยได้บอกเอาไว้แล้วนะครับแล้วคุณผู้ชมล่ะถ้าอยากจะเป็นเจ้าของเครื่องชงกาแฟสักเครื่องหนึ่งในการทำธุรกิจกับอโรมากรุ๊ปจะเป็นได้อย่างไรไปติดตามกันต่อเลยครับ โอ้โฮคุณผู้ชมครับต้องบอกเลยนะครับว่าเครื่องชงกาแฟของทาง Aroma Group เนี่ยเยอะจริงๆครับหลายคนก็บอกว่าเลือกละลานตากันแบบนี้เนี่ยอื้อฮือแหมเลือกกันแทบจะไม่หวาดไม่ไหวแล้วนะครับแต่มีสิ่งหนึ่งนะที่คุณผู้ชมครับบอกว่าอยากจะนำไปประกอบธุรกิจตรงนี้เองเนี่ยจะสามารถไปเป็นเจ้าของในเครื่องชงกาแฟเนี่ยได้อย่างไรกันบ้างแล้วก็จะสามารถที่จะนำไปประกอบธุรกิจได้ง่ายๆอย่างไรตรงนี้ต้องเรียนสอบถามอาจารย์พลพัฒน์แล้วล่ะครับ
ทางนี้ทำนโยบายของบริษัทนะคะก็อยากสนับสนุนให้ผู้ประกอบการนะคะที่ไม่ว่าจะเป็นเงินลงทุนน้อยหรือมีลงทุนเพียบพร้อมอยู่แล้ว
ครับ อืม อา
นะคะเราก็มีนโยบายในส่วนของการที่
ครับ
สนับสนุนอย่างเงี้ยค่ะว่า
ครับ
เราผ่อนลักษณะมันเป็นระบบผ่อน
อา
0% นะคะ
ครับ
นาน10เดือนหรือ 24 เดือนนะคะอันนี้แล้วแต่เงื่อนไข
นาน 10 เดือน อืม ครับ
หรือรวมไปถึงในแง่ของการที่นำเครื่องเก่าของคุณนะคะมาแลกเครื่องใหม่
ครับ อ๋อนำ
ในราคาพิเศษ
อ๋อนำมาแลกได้ด้วยนะครับอ๋อครับโอ้โฮอย่างงี้ดีเลยครับเป็นทั้งผู้จำหน่ายในส่วนของเมล็ดพันธุ์กาแฟชั้นดีอย่างพันธุ์อาราบิกาด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคุณผู้ชมสนใจอยากจะติดต่อช่องทางเข้าถึงธุรกิจตรงนี้สามารถติดต่อได้อย่างไรหรือว่าใครที่สนใจอยากจะมาเรียนหลักสูตรกับอาจารย์พรพัฒน์ติดต่อได้ยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะก็ที่เว็บไซต์นะคะ www.aromathailand.com หรือที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ 5 4877930 ถึง 31 นะคะ อันนี้ก็เป็นเบอร์โทรศัพท์ของพัดเองด้วย
ครับคุณผู้ชมครับการทำธุรกิจกาแฟให้ประสบความสำเร็จนั้นนะครับนอกเหนือจากจะมีใจแล้วยังต้องมีเวลาในการทุ่มเทด้วยจึงจะประสบความสำเร็จนะครับแต่ว่าไหนๆแล้วคุณผู้ชมฮะเรียนรู้วิธีการสอนก็แล้วนะครับมีอุปกรณ์ครบหมดก็แล้วแต่สิ่งต่อไปที่ยังขาดไม่ได้ก็คือการสร้างแบรนด์ของคุณผู้ชมเองการสร้างแบรนด์น่าจะสำคัญมากน้อยเพียงใดตอนต่อไปเราจะกลับมาติดตามให้คุณผู้ชมได้ติดตามข้อมูลที่น่าสนใจในการทำธุรกิจกาแฟอย่างไรให้ประสบความสำเร็จกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณแขกรับเชิญของเราก่อนนะครับอาจารย์พรพัฒน์ปัญญาเจริญสุขนะครับผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายฝึกอบรมนะครับจากบริษัทอโรมากรุ๊ปแล้วก็เป็นวิทยากรคนพิเศษด้วยนะครับเป็นแขกรับเชิญของเราในวันนี้จากสถาบันพัฒนาธุรกิจกาแฟนะครับขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงครับ
ขอบคุณมากค่ะ